เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมคลาสสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น ณ ห้องสมุด Bruton Memorial Library เมือง Plant City รัฐฟลอริดา ภายในงานผู้ร่วมกิจกรรมก็ได้ลงทะเบียน รับโบรชัวร์แนะนำสมาธิเบื้องต้น ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมเรียนรู้หลักพื้นฐานการนั่งสมาธิ โดยกัลยาณมิตรแจ็ค สเปนซ์เป็นพิธีกรและแนะนำประวัติครูบาอาจารย์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิเป็นเวลา 20 นาที ทุกท่านนะคะก็ได้บันทึกผลการปฏิบัติธรรมว่าได้รับความสงบสุข สบาย สว่าง จากนั้นผู้ร่วมกิจกรรมได้กล่าวร่วมกันนะคะ ในการถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่คณะพระอาจารย์ พร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ซึ่งภายหลังจากจบโครงการก็ตั้งใจนะคะที่จะไปชักชวนเพื่อนๆ ให้มาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไป เนื่องจากเห็นเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากค่ะ